เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมนะเรามาดูกันในเกม GTA 5นะครับ GTA V ดูอีป้านั่นดิหัวฟูแบบมันไก่เลย <laughs> โอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันในภารกิจ ไปขโมยรถอยู่ที่บ้านแฟรงกินนะครับผม มาเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนรักก่อนเลย ที่คาเฟ่เอ้ยไม่ใช่ที่รถที่มันแบบร้านขายรถอะเออ ใช่ป่าวะน่าจะใช่แหละมา ถึงแล้วแต่คุณผู้ชมผมเลยจะบอกว่าผมเนี่ยมันมือขับ มันอยู่ตรงนู้นนี่หว่า อะไรวะน่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปหามันเลยดีกว่านะครับ
Wow.
นี่เป็นไงขนาดขับยังไม่ตรงเลนเลยแบบ <laughs> เออมา เลี้ยวแม่งนี้แหละเว้ย มาได้ ไม่รู้จะกูซะแล้วเว้ย น่าถึงพอดี อันนี้เราต้องเข้าด้านหน้านะครับผม เฮ้ย what the fuck อะไรวะเนี่ย ไอ้ดิบ เราต้องเข้าด้านหน้านะครับผม แล้วมันก็จะเป็น cutscene
You don't like me because you think that I am an Arab.
นะครับ โอเค มันก็จะเป็น cutscene นะ
What? No. What are you talking about? Something like that.
Excuse me.
ในขณะนี้
Hey,
That boy.
oh wait,
อีตุ๊ดมันกำลัง เถียงกับลูกค้าอยู่
I am his mentor. I am so proud of you.
โอ้ ดีใจจังพวกกระเทยทั้งหลายเอ้ย
What do you mean, mentor?
ไม่ใช่กระเทย
Don't worry about that.
คือฉันได้อยากได้ผู้ชาย หล่อๆนะ
Okay, so what you got for him? James DeSanta.
อ๋อผู้ชายหล่อๆเหรอ
Some kid. He is already late on his payments, and I have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back.
ฉันไหนอยากได้ ผู้ชายแบบหล่อๆ แบบเท่าแขนนะพอที่จะ หาให้ฉัน ได้ป่ะ
Where we
มาเดี๋ยวเราก็ต้องไปตามหา รถนะครับอยู่ที่บ้านแฟรงคลินนะครับผมมากับตามหาผู้ชายมาให้มันด้วย <laughs> ไอ้ ไปครับเราก็ไปที่บ้านแฟรงกินนะครับ โอเคมาไปที่บ้านแฟรงกินนะครับ นี่ยังไงขับรถแบบ มือพการอ่ะน้องๆจริงๆผมก็ไม่อยากจะโม้หรอก จริงๆอ่ะคุณผู้ชมใครที่จะเล่นหรือว่าใครที่ชอบเล่น FiveM นะก็แล้วแต่นะเว้ยผมว่า FiveM ก็น่าเล่นอยู่นะ เพราะว่าผมก็ลองเข้าไปแล้ว นี่ไง สุดยอดแห่งการขับรถครับ มันไม่มีใครมันแล้วนี่แล้วก็อีเจนี่มันโทรมาหาเราอีกแล้วเอ้ยมึงอยากได้ผู้ชายแบบไหนวะเราก็บอกไป
Hey, did you change your mind?
<laughs> เดี๋ยวเราก็ไปตามหา นี่ไง โอ้ย เกินไปแล้วเกินไปแล้ว การขับรถนี่มันอะไรกัน เอาอะไรครับไปต่อยาวๆครับผม เฮ้ยอีป้าอีดอก
Man, I'm sorry, fool.
เอ้ยอุ้ยเหยียบเลย ขอโทษนะครับนะ ขวางทางกับชนแม่งเลยอี นี่ อะไรมึงอะไรฮะอะไรครับ อะไรอย่านะป้าอย่านะ จริงปืนไม่มีลูกหรอกป้าผมก็ยกขู่ไปงั้นแหละ เนี่ย โอ้โห แรงระดับนี้เดี๋ยวฟ้าเรียกพี่ครับผม ท้ายรถผม เฮ้ยเราไปดิ ท้ายรถผมแตกยับเลยอ่ะโอ้โหตายแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปร้านซ่อมเดี๋ยวมันคืนสภาพขึ้นมาเอง นี่นะครับผมภารกิจเรามาที่บ้านหลังนี้นะเพื่อมาขโมยรถ เฮ้ยดูซิจะมีผู้ชายหล่อๆไหม เอ้ยตะบันหน้าไปกันแบบฝึกไปก่อนนะ คือเข้าใจก่อนเขาว่าฝึก เอาวะ เออตรงนี้ก่อนเว้ย อุ้ย control มันจะให้เรานะครับสะกดรอยตามของคนสวนแล้วก็สลบนะครับเราต้องแบบใช้ กระบองอันยืดยาวโอ้ไม่ใช่เราต้องใช้มือนะครับฟาดลงไปที่ท้ายทอย นะครับเหมือนทำให้น็อกนะครับ พวก รูลุงแม่งสลบ ไปหลังจากนั้นนะครับเราก็ไปที่ ประตูด้านหลังเลย นะครับเราก็จะไปขึ้นที่ตรงนี้นะครับตรงโรงคนสวนนี้เลย จริงๆอะผมนั่งเล่นหลายรอบมากเลยเนาะไม่รู้มันจะไปทางไหนของมัน นี่ไง
That's just because you have a massive gaper, bitch.
ดูบ้านอย่างสวย แล้วก็เป็นเสียง
Fucking homo, you're dead.
สองพี่น้อง ทะเลาะกัน
Dead! He said I had a massive...
ดูเดี๋ยวแม่ง <laughs> ร้องจากชั้น 2ลงไปชั้น
Jimmy called me a bitch!
1 เฮ้ยเฮ้ย
Tried to knife attack me?
ดูหน้าตาเรายินในกระจก
No one creeps on the J-Dog, my niggas.
เออ
Ooh, slaughter time!
แล้วก็ ทำการ control
I still love him, though.
นะครับแล้วก็ย่องๆไปนะครับผม
Well, the other day, I walked in on him, and he was jerking off
เอ๊ะถ้าจำไม่ ผิดนะ ตรงนี้มันจะมี
over pictures of my friends.
นี่ไง ที่ไปต่อตรงนี้เนี่ย
Thank you, coach.
เราจะมาเอารถอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราขอดูมันกัน เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่
You're a real pro, Mrs. DeSanta. A real pro.
เออในการแบบกำลังจู จีกันเลยเว้ย
No, you're a great student.
เออ
Now just loosen up those hips.
นี่ ตรงนี้นะครับคุณผู้หญิงนะ ครับโอเคนะครับต่อไปก็โด่ง
Okay, like this?
ดูค่อยๆนะครับผมเฮ้ย
Yeah, loosen them up. There you go. And follow through.
ไปเราไม่สนใจ
Perfect.
นะครับผมมันจะจูจีกันยังไงเราไม่สนใจ เฮ้ย เราสนใจแค่รถคันนี้นะครับ ไป เฮ้ยเฮ้ยออกทางไหนวะนี่ไงแล้วเราก็เอารถนะครับไปให้อีโรนนะครับผม ไม่รู้หรอกรถมึงถูกขโมยแล้วเว้ย อุ้ย ลืมมอง
Hey, Simeon, I got the ride, man. I'm coming back.
เออ กูเอารถมาแล้วนะเว้ย
Yeah, if you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done.
พร้อม ติดผู้ชายไปด้วย นะ เฮ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วอุ้ย นะครับมาเราก็เอารถ
That's a 9mm semi-automatic pushed against your skull.
เฮ้ย
Don't
อ้าว
look around.
ชิบหายแล้ว
Just keep driving where you're going.
กูติดอีตาไมเคิลมา
Hey, come on, man. This was a repo job.
เฮ้ย มึง อย่าเพิ่ง ดี
Stay in the car. Guy was behind on his fucking note.
อย่าเพิ่งดีกูขับ
Unlikely,
รถ
considering my son just got the car.
เออ มึง
And looking at the way you're going about this, my guess,
ชี้หน้ามึง เออมา
you're working a credit fraud.
มา
Credit fraud?
มา
Be serious, dude.
ฟัก
I just worked the fucking repo.
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility.
เฮ้ย อะไรของมังวะเนี่ย มันจะให้เรานะครับขับ
Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works.
รถ ที่อะไรของมึงวะ
Who gives you the slip?
ก็คือมันจะให้เรานะ ครับขับรถทะลุ
A car dealer, dog, by the name of Simeon Yetarian.
กระจกไปในร้านของอีโลนของเรานะครับผม
So this businessman,
เฮ้ย
he look legit to you?
ดีอย่างระดับมหาการ
Look, man, it's just between him and your fucking son.
เฮ้ยเราไป ดิไม่รู้จักรถพี่เหรอฮะ
Don't worry. Me and Mr.
เออนี่ไง
Yetarian, we'll work this out.
เอ๊ะเก๊ะมา ต้องไปขับรถไปที่ร้านนะครับผม ไปเจอกันที่ร้าน รถมันสวยดีแฮะเออ นะครับเดี๋ยวเราใกล้จะถึงร้านแล้วเว้ยคุณผู้ชม นะ
Hey, man, it's just up here.
เราใกล้จะถึงแล้วเว้ย
Okay. Stop the car.
ไหนวะ
Pull up. That the place?
โอ้ล่ะเนี่ย
Yeah, this the place, man.
ฟังไว้แล้วเว้ย
Whoa.
เราจะต้องขี่รถเข้าไป ทะลุ
Drive into it. Right through the fucking window.
เออ กูรู้กูเข้าใจ
Do it.
Do it เออไม่ต้องมาบอกผม ว่าขี่พุ่งทะลุเข้าไปเลยตายห่าเอาไม่ตายแล้วไอ้สัส
Shitty situations, dog!
โอ้ยในผู้ชายของ
Franklin,
ฉันค่ะ
what the fuck are you doing? Mr.
ผมพาผู้ชายมาแล้วนะเจ๊
Simeon, it's not exactly how it looks.
โอ้ยดูรถคันนี้สิ
I always trump big for a job well done.
เฮ้ยเอาเงิน ไปไอ้หนุ่ม
Get out of here, kid.
เฮ้ย
You motherfucker!
เวลาอะไรครับมึงใช่ไหมต้องการกูมา
I won't be treated like this!
นี่ ตะบันหน้าไปก่อนตะบันหน้ามึงมาเฮ้ยมึงไม่ได้เย็ดตูดกูหรอก
I know people.
เออ ไอ้ไปทีไปต่อย ตะบันหน้าไปหนึ่งที เออ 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 ถีบกระเทยนี่มันดีจริงๆ
I'll get my lawyer.
เอ้ยมึงบีบคอช
You recognize this car?
อบห่ำมากใช่ไหม
Huh? Does it look
เพลย์แล้วนะครับ เฮ้ยสำหรับการ เล่น GTA นะครับในวันแรกแบบทำภารกิจนะครับก็ประมาณนี้เลย นะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปน่าจะไปภารกิจต่อไป Ultimate หุย โอเคนะครับสำหรับนะครับใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะวันนี้นะครับผมก็แค่มา อัปเดตเฉยๆนะครับคุณผู้ชมก็บ๊ายบายนะครับผม